เปิด
ทำไมผมสวย
พศคะพศมาทำไมคะ
เราเนี่ย
พศมาทำไมคะ
อะไรคะ
มาทำไมคะมาแค่นี้
ทำไมจอมันขาวงั้นน่ะ
<laughs> มันถ่ายอยู่
ฮะ
มันถ่ายอยู่
จริงดิ
จริง
แล้วถ่ายมันจะขาวเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ โทรศัพท์พังเปล่า
พี่ไม่ใช่โทรศัพท์โอเค พี่กอล์ฟไม่รู้จักฟิลเตอร์
มาวิ่งตรวจ
ทำไมมันจอมันขาวอย่างเงี้ยโทรศัพท์พังหรือเปล่า
นี่ไม่เห็นพี่กอล์ฟใช่ไหมคะ
มาค่ะทุกคนกินข้าวเย็นนะคะวันนี้พี่กอล์ฟมาซีนสุดท้ายเลยเขาก็บ่นคิดถึงทั้งวันเนี่ย
อะไรคะ
เขาบ่นคิดถึงกันทั้งวันมาทำไมแค่นี้
เมียบ่นเหรอคะ
ใช่
สามีมาแล้ว
สามีมาแล้วค่ะ
อะไรกัน
ตายแล้ว
ไม่ใช่แค่บอกว่าจะกินอันนี้ไม่กินข้าว
ฉันอยู่ทำไมเนี่ย
กินอันนี้